เป็นวันชาติของนอร์เวย์นะเพื่อนๆ Syttende Mai ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อในวันชาติมีแต่ความสุขสนุกสนาน ไปสิไปแห่พาเหรดอยู่บ่มื้อนี้ นี่ละมุนก็สิบ่ได้ไปแห่ดอกเด้อขี้คร้านพี่น้องเอ้ย อากาศคือสิหนาวๆบ่เนี่ย เอ้ยเฮือนอื่นก็เจ้ายังบ่ได้ปักเลย วันนี้ละมุนสิว่าสิพาไปตกปลาพัด พูดว่าสิไปไปทางน้ำตกพุ่นล่ะพี่น้องทางตรงข้ามพุ่นละเห็นบ่ เห็นวิวตรงน้ำตกบ่พูขาวๆพู ว่าสิพาไปตกปลามันคือสิสีเย็นๆหนาวๆครึมๆพี่น้องมื้อนี้เอ้ย พอสิได้คลิปอยู่บ่เนาะมื้อนี้ อากระเบิ่งธงชาตินำนี่ละมุนนี่ละไปปลิวสะบัดพัดไปพัดมาเนี่ยเราจ้ะ วันชาตินอร์เวย์เนาะ ข้านไปพี่น้องเอ้ย ข้านไปแห่ขี้ข้านแต่งตัวขี้ข้านอีหยังขี้ข้านเจอผู้เจอคน เบิ่งแต่ธงชาติกับนี่ละมุนเนี่ยไปธงชาตินอร์เวย์เนี่ยพี่น้องเอ้ย วันชาตินอร์เวย์เนาะ งามค่ะพี่น้องเอ้ยปลิวสะบัดพัดไปพัดมาพุ่นน่ะ เออเบิ่งเบิ่งดอกไม้นำพี่น้องเบิ่งวิวทิวสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้คู่สุคนนะจ๊ะ นี่จ้ะสะเดาฝรั่งเราเริ่มออกแล้วเพื่อนๆเริ่มออกแล้วนี่กำลังงามๆเด้อผู้ใดมักกินสะเดาฝรั่งก็ได้ อักซ์เนาะชื่ออีกชื่อหนึ่งของภาษาอังกฤษนี่มันสิเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องลักษณะเพิ่นสิเป็นอหย่างก็นี่นะหน่อย เก็บกินได้จ้ะพี่น้องจ๋า มันสิมีพันธุ์ออกแบบนี้สีม่วงๆเขียวๆสิละพี่น้อง และอีกพันธุ์หนึงก็ออกเขียวเลยเนาะมันสิมีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะ มันสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเอาไปกินกับป่นปลาแจ่วโป้งแจ่วปลานะเด้อพี่น้องลวกกิน คือกับสะเดาบ้านเฮานั่นแหละ แซ่บ จะออกขมๆจ้ะ เอาไปทำแกงอ่อมก็อร่อยนะสะเดาฝรั่ง เดี๋ยวนี้ละมุนสิหาเก็บพี่น้องเริ่มออกแล้วจ้ะ สะเดาฝรั่งเราเริ่มออกแล้ว แซ่บขึ้นอย่างเนี่ย ยาระบายอย่างดีเลยแหละ มื้อนี้นีละมนเสียอธิบายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผักกูดที่กินไม่ได้นะ อันนี้จะเป็นขนแบบนี้นะเพื่อนๆเป็นขน เห็นบ่เห็นน้ำนีละมนบ่ มันจะเป็นขนแบบเนี้ย กินบ่ได้เด้อพี่น้อง แต่นี่ละมนก็เคยเก็บไปกินอยู่นะ เคยเก็บไปกินอยู่ แต่ว่ามันจะสะสมเนาะผักกูด รุ่นนี้พันธุ์นี้จะกินไม่ได้ จะมีสองสีเด้อพี่น้อง อันนี้ออก หัวเพิ่นสิออกเขียวๆม่วงๆเด้อม่วงๆสิล่ะพี่น้อง มีสองพันเด้อแบบกินบ่ได้นะ เดี๋ยวนี้ละมนพาไปเบิ่งแบบเขียวๆกินบ่ได้คือกัน อันนี้คือผักกูดที่กินไม่ได้ เก็บไม่ได้ ห้ามเก็บเด้อพี่น้องเด้อบ่มั่นใจอย่าพากันเก็บเด้อ อันนี้คือ แบบ ออกอ่าเขียวม่วงแดงเนาะ แบบกินไม่ได้ลักษณะที่กินไม่ได้จ้ะเพื่อนๆจ๋า ใบตายเขาต้นตายเขาก็จะนอนแบบนี้นะ นี่นี่แบบนี้คือกันพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ ลักษณะของเขานะ เดี๋ยวนี้ละมนสิพาไปเบิ่งผักกูดแบบกินกินได้เนาะอันนี้คือกินไม่ได้นี่พี่น้องนี่อีกพันนึงเนี่ย อีกพันนึงเนี่ยที่กินไม่ได้เนี่ย ก็สิเขียวจังซี่ล่ะ เขียวคือกันกับแบบที่กินได้นะพี่น้องแต่เพื่อสิเป็นขนตาม ตามลำเพิ่นเนี่ยนะมันเป็นขนพี่น้องเลย กินไม่ได้เด้อแบบนี้ นี่ละมนก็เคยเก็บไปกินว่าแต่ว่ามัน ก็บ่เป็นอย่างแต่มันสิสะสมเนาะพี่น้องเนาะผักกูดมันรุ่นนี้พันนี้กินบ่ได้พี่น้องเลย อันนี้นิรมนพามาเบิ่งแบบกินไม่ได้มันจะมีสองพันนะแบบกินไม่ได้แบบเป็นขนๆตามลำต้นมันอย่างนี้นะ กินไม่ได้นี่สีเขียวแล้วก็ม่วงม่วงแดงแดงอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งอีกอีกก่อเรื่องแห้งเขียวคักงามพี่น้องเลยโทษเด้อตาลายบ่ นี่ละมุน สิพามาเบิ่ง แห้งงามพี่น้องนี่ แห้งงามกินบ่ได้ได้เด้เนี่ย โอ้ยตาลายเนาะพี่น้องค่อย กล้องนี้ละมุนก็จ้าจ้าพี่น้องปั๊บบ่เป็น นี่ กินบ่ได้เด้อก่อเพิ่นก็สิประมาณนี้ ต้นที่มันตายมันก็สิหักลาบลงไปแบบนั้นเลยพี่น้องเลยแบบนั้นเลย อันนี้คือลักษณะผักกูดที่กินไม่ได้จะมีจะมีสองสีสีเขียวม่วงเนาะพี่น้อง แล้วก็เขียวแบบเขียวแบบนี้เลย เพิ่นก็สีคล้ายๆกันกูดๆคล้ายๆกันแต่ลำต้นเขาจะไม่แบน ไม่เป็นร่องตรงนี้นะอันนี้แต่อันนี้เป็นร่องอยู่พี่น้องเลยเป็นร่องอยู่ แต่ว่ามันกินบ่ได้มันเป็นขนนี่แล้วมันก็จะเสียอธิบายอย่างไรเนาะโอ้เว่าไปเว่ามา อันนี้คือผักกูดกินไม่ได้เนาะมีคนถามนี่ละมนมานี่ละมนก็พามาให้ดูให้ชมเนี่ยจ้ะอันนี้คือลักษณะกินไม่ได้มันจะเป็นขนตามลำต้นมันอย่างนี้เนาะ ไปะเอาไปเบิ่งผักอย่างอื่นกัน โทษนะพี่น้องผักผักบุ้งฝรั่งขึ้นเต็มเลย กอบักไงบักไงยอดเป้งๆเลยพี่น้องเออมาทางนี้ เต็มเลยจ้ะ มาเด้อมาเก็บเอาเด้อผู้ใดอยากกิน ผู้ใดมากินผักบุ้งฝรั่งพี่น้องเออ หมูหมูนี่ละมุนมาเก็บกัน หอย หอยเก็บเพิ่นนะโอ้ยมูนบีปุ้ยพี่น้องเขาเจ้ามาเก็บกัน เลยยอดใหญ่ๆเป้งๆ สงสัยมันนี่รัดมั้งมาเก็บเนี่ย เจ้ามาเก็บไปเห็ดแกงที่โพแล้วก็เหยียบลงแหน่พี่น้องเอ้ยมันสูงเนาะ มันใหญ่เขาเจ้าเลยบ่เอาเขาเจ้าเลือกเอาแต่หน่อน้อยๆมัน ไป พากันมาเก็บมุนบีปุ้ย <laughs> กอใหญ่คักพี่น้องเอ้ยเป้งๆเลยยอดเพิ่น มันนี่สิบ่เก็บเด้อมันนี่พี่น้องเอ้ยนี่มนพามาเบิ่งซื่อๆ หมูเด้อหมักแกงเขาเจ้ามาเก็บไปแล้วล่ะเดี๋ยวเขาเจ้าก็เอามาให้นี่ละมนกินพี่น้องเลย นี่ละมนบ่ค่อยหมักปานได้ผักบุ้งฝรั่งมันส้มพี่น้องอันนี้ละมนบ่หมักแนวส้มๆงามคัก ไว้พามาเลาะมาเบิ่งซื่อๆจ้ะเพื่อนๆจ้ะขึ้นเต็มเลยใครอยากเก็บก็มาเก็บเด้อนี่เด้อ งามคัก เก็บห้อยอันนั่นก็เจ้า เหยียบย่ำลงนะมันก่อใหญ่เขาเจ้าเหยียบลง นะเต็มอยู่อาบราบ โอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเก็บเอาห้อยเก็บกับเจ้าสงสัยมันนี่รัดมั้งมาเก็บเนี่ยกับหมูหมูนี่ละมนหมักเก็บ เอานะเต็มอยู่เพื่อนๆโอ้ยสุบหลุบสับหลับอยู่เวลามันขึ้นผักชีล้อมก็เต็มเลยจ้ะ โอ้ยหอยเหยียบหอยหักเขาเจ้ามาเก็บเอา เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ได้มันหักเอาแต่อันยอดงามๆมันได้ <laughs> มันขึ้นหลายเนาะเขาเจ้าก็สิขี้คร้านเขาเก็บพุ่นละ ผักชีล้อมงามคักพี่น้องเอ้ย สุบหลุบสลิบแสงโทรศัพท์นี่ละมุนกระจากเป็นภาษาพี่น้องปั๊บบ่เป็นผู้ข้างล่างแห้งเต็มอยู่ผักบุ้งฝรั่ง มีแต่ยอดอ้ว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 เด้อนี่เด้องามคัก หอยฮักเขาเจ้า <laughs> หมูนี่ละมุนมาฮักเอาพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่ฟืนเขาเจ้านะ ไปตาไปอ่อยไฟเนาะ ผักบุ้งฝรั่งพี่น้อง เดินมาเก็บเอายอดใหญ่ๆอ้วๆพุ่นนะ โอ้อ่อนซ่อนดอกท่าน เดี๋ยวเอาผักชีล้อมไปลวกกินกระเจียวพี่น้อง โอ้ เด็ดยาก หาแต่ยอดอ่อนๆ หอมแต่พี่น้อง หอม คือกันกับกินผักชีเลยพี่น้อง เอามาเก็บไปใส่แกงอ่อม เก็บนำกันเด้อ เสียงจะดังเด้อพี่น้อง เก็บไปกิน แจ่วกบแจ่วเขียดพี่น้องแซ่บเลย ไปลวก แกงองแกงอ่อมเนาะ จะได้แต่ยอดน้อยๆอ่อนๆอย่างเงี้ย มาบ่ทันพี่น้องนี่ก็ยัง สิเฒ่าบ่แล้วเนี่ย เก็บบ่หลายแต่เก็บพอเอาไปลวกนะจ๊ะ หลายคักพี่น้องเต็มอยู่ข้างล่างก็ได้ มันพลาดเจ้าแห่ไปแห่มา งามคัก เก็บจักเล็กจักน้อยพี่น้อง เต็มอยู่